สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ตุ๊กตาจะมาแนะนำวิธีการสร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ต้องคิดก่อนเลยว่าถ้าเราอยากจะสร้างแบรนด์ เราอยากจะขายสินค้าอะไร และถ้าคิดได้แล้วว่าอยากจะขายสินค้าอะไรนั้น ต้องคิดต่อเลยว่าชื่อแบรนด์ของเราจะต้องเป็นแบรนด์อะไรที่เกี่ยวเนื่องกับสินค้านะคะ พอฟังปุ๊บติดหู ฟังแล้วปุ๊บเนี่ยนึกถึงกับสินค้าของเราเลยทันที รวมถึงค่ะ ต้องเตรียมตัวหาโลโก้สวยๆนะคะ ให้เข้ากับแบรนด์ของเราด้วย ที่สำคัญค่ะ ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ Facebook Fanpage หรือว่าจะเป็น Line Official นะคะ บอกเลยต้องเตรียมให้พร้อม และหลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปทำการออกแบบ เมื่อออกแบบได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะทำให้สร้างแบรนด์ของเรา แล้วก็ติดหูติดตาและแบรนด์จะทำให้ดูขายดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับตุ๊กตานั้นนะคะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่เลย เอ๊ะกระแสตอนนี้เราควรจะสร้างแบรนด์หรือขายสินค้าอะไรดี ปิ๊งคิดออกแล้วค่ะ ตุ๊กตาอยากทำข้าวเหนียวมะม่วงขายค่ะ เพราะว่ามีฝีมือทางด้านนี้อยู่นะคะ แล้วพอนึกถึงข้าวเหนียวมะม่วง ตุ๊กตาก็จะนึกถึง ชื่อแบรนด์นี้เลยค่ะ นางสนม ได้นะ ชื่อแบรนด์นางสนม นางสนมข้าวเหนียวมะม่วง ตุ๊กตาก็เลยไปออกแบบสำหรับโลโก้ แล้วก็ตัวแบรนด์ของตัวเองค่ะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งปริ้นไว้ในกระดาษสติ๊กเกอร์ PVC ค่ะ ซึ่งข้อดีของดีตะวันเนี่ยก็คือกันน้ำ สีไม่ซีด ไม่จาง ปริ้นออกมาได้แบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ ปริ้นออกมาอย่างสวยเลยค่ะ ตุ๊กตาปริ้นมาในขนาดกระดาษสติกเกอร์ PVC ขนาด A3 นะคะ ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยจะอยู่ที่ 4 เซนติเมตรค่ะสำหรับตัวสติกเกอร์ของตุ๊กตาที่จะติดลงไปที่กล่องนะคะ ไซส์ก็จะประมาณนี้เลย นี่ เดี๋ยวตุ๊กตาจะแกะติดให้ดูเลยนะ อ่ะ มาแกะให้ดูกัน แกะง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ นี่ เห็นไหมคะ มีชื่อแบรนด์ มีโลโก้ มี Facebook Fanpage ในการติดต่อ มีเบอร์โทรศัพท์ มีไลน์เรียบร้อยนะคะ และเราก็นำมาติดลงกล่องนะคะ ซึ่งเป็นไซส์ขนาดมาตรฐานเลยนี่ เป็นกล่องอาหารไซส์มาตรฐานค่ะ และตุ๊กตานำมาติดลงกล่องข้าวเหนียวมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ตุ๊กตาได้แล้วค่ะ branding ของตัวเองนะคะ ก็คือข้าวเหนียวมะม่วง แบรนด์นางสนมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำแบรนด์ของตัวเอง ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะคะ ทุกท่านก็สามารถเอาไอเดียดีๆนะคะ ที่ตุ๊กตาได้บอกไป ไปคิดไอเดียในการทำแบรนด์ของตัวเองได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็เลือกโลโก้ เลือกชื่อแบรนด์ที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ให้เหมาะกับสินค้า และอย่าลืมใช้กระดาษสติกเกอร์ PVC กันน้ำของ DTAWAN ด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า ใช้ออกมาเนี่ยคือติดดีติดแน่นนะคะ แล้วก็ได้ภาพที่สวยคมชัดสีไม่ซีดไม่จางที่สำคัญกันน้ำด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ผ่าน LINE Official ของ DTAWAN ค่ะ @DTAWAN หรือจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage ก็ได้นะคะ